โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง DEAWDEAWFF2 นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาให้ทุกคนดูนะครับ ผมว่าเลเวลผมอายุเท่าไหร่นะครับ เลเวลผมเท่าไหร่นะครับ มาดูเลย
เท่าไหร่โอ้โห
พูดผิดพูดผิด โอเคมาดู นี่เลเวล2550นะครับคุณผู้ชม ตามที่คุณผู้ชมเห็นแหละ ใช่ โอเคนะครับ มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราบินกันเลย ไปกันเลยนะครับ นี่นะครับเลเวลสูงสุดของผมนะครับ ผมเลเวล 2550 ใน Roblox bloxfruit นะครับ ก็เท่าที่ทุกคนเห็นแหละเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปโลก2กันเลยนะครับ เราจะไปโลก2 ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปโลก2เลย อะไรเลย ทำ YouTube อยู่
เออ เทียป้า
โอเคเทียวป้า เอา โอ้โห disconnect ครับเดี๋ยวเราไปโลก2กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปโลก2กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปโลก2กันเลยนะครับ มา เราไปกันแล้วเนาะ โอเค let's go วู้ โอเคนะครับ แล้วก็มาถึงโลก2แล้ว มา ไปดูกัน โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ ไม่ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ โอเคนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ จิ๊บมีเงินไหม เฮ้ย ไม่มี โอเค ไปไป let's go อุ้ย เงิน คาเฟ่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรขายบ้าง น้ำแข็งขาย เอาได้โค้ดคูณ2มาได้ไงนี่คุณผู้ชม
ก็มันให้ automatic โมเดล
เออใช่ น่าจะให้เอาเป็นโมเดล
มันให้ทีเลย
เอ้ยไม่นะ
แล้วก็ผมโคตรป่าเลย
APPU อะ โอ้พระ คนพระ
นี่ ดูดินี่ เราได้ผลพระมาฟรีด้วยฟรีด้วยดูดิ
แล้วทำไมไม่กินหรอ
ว่ามันนี่ มันทำ damage เยอะเลย
เอากินเลย
damage เลย damage โคตรเยอะเลยแต่ไม่ได้
โว้วโว้วโว้
เดี๋ยวเราไปใช้แบบให้มันนี่ เลิกของดีกว่า ดีไหม
อ้อโดน damage
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อืม นี่ดูนี่ เพราะว่า นี่นะ เราอัพปืนด้วยเลเวล 7เองนี่
เออ โอเค โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มาอัปเดตเลเวลของตัวเองนะครับ
นี่
ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย